สวัสดีครับผม ช่วงนี้เราอยู่กันช่วงเซลล์มาช่วยขายรถนะฮะ เจอกันอีกแล้วนะครับผมจี๊ดนะฮะจากตลาดรถยนต์มือสองนะครับ TK GOOD CAR นะครับผมเต็นท์ของเราก็ อยู่แถวถนนกาญจนาภิเษกนะฮะติดถนนเลยนะครับ หาไม่ยากนะครับ มีรถให้ท่านเลือกมากกว่า สองร้อย คันนะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งซีดาน จะเป็นรถ เอส ยู วี จะเป็นรถออกสไตล์พรีเมียมยุโรปนะฮะเบนซ์ บี เอ็ม ดับเบิลยู เรามีให้ท่านเลือกเลยนะครับผมนะฮะท่านใดที่สนใจอยากจะมาชมรถด้วยตัวท่านเองนะฮะเรียนเชิญเลยนะฮะ เต็นท์เรานะฮะ TK GOOD CAR นะฮะติดถนนกาญจนาภิเษกนะครับผมตลิ่งชันนะครับ ครับผมวันนี้เรามีรถมานำเสนอ หนึ่งคันกับท่านผู้ชมนะฮะ เป็นรถ TOYOTA CAMRY HYBRID นะฮะปี สิบสาม เครื่อง สองจุดห้า นะฮะตัวนี้ เชื้อเพลิงก็จะใช้กับระบบแบบน้ำมันผสมผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผม อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะออปชันตัวนี้ มันเป็นรถซีดานรุ่นใหญ่นะผมว่ามัน นั่งสบายดีแล้วก็ดูหรูหน่อย ราคาไม่แพงนะ อันนี้นะฮะเดี๋ยวผมเฉลยตอนสุดท้ายนะฮะราคานะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูตัวสีรถกันนิดนึงนะฮะสีรถตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับผมสีเทาเลยนะฮะอันนี้นะ Camry Hybrid ปี สองพันสิบสาม นะครับ แล้วก็ตามมาด้วย หน้ากระจัง ตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียม โครเมียมหมดเลยนะครับ แล้วก็มีบ่งบอกสัญลักษณ์ของไฮบริดก็เลยนะฮะก็เป็นโลโก้โตโยต้าแล้วก็มีแถบสีฟ้าๆเนี่ยนะฮะบ่งบอกไฮบริดเลยนะครับสำหรับไฟหน้าตัวนี้นะฮะก็มาด้วย โปรเจคเตอร์เลยนะครับผมนะฮะไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วก็ด้านล่างนี่ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะอันนี้ เขาแต่งโครเมียมมาให้ด้วยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ก็มีเซ็นเซอร์นะฮะด้านหน้ามีเซ็นเซอร์สองจุดนะครับผม แล้วตัวนี้ก็จะเป็น ตัวตะแกรงด้านล่างนะฮะก็รับลมแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีมากเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างเจ้า Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid คันนี้นะฮะ ว่ามีอะไรตกแต่งบ้างนะครับผม อันดับแรกก็คือกระจกมองข้างนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยคือสีเทานะครับ แล้วก็ด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นสีดำซึ่งเป็นพลาสติกนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น ไฟเลี้ยวตรงด้านไฟ กระจกมองข้างนิดนึงนะฮะอันนี้ก็ original จากโรงงานเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ด้านบนประตูตรงนี้ก็จะตกแต่งมาด้วยโครเมียมนะฮะทั้งบานหน้าบานหลังเลยนะครับอย่างนี้นะครับผมอันนี้ก็ติดกันศาสตร์มาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะครับ ฟิล์มก็ติดใหม่ๆเลยนะฮะด้านล่างประตูตรงนี้ก็ตกแต่งมาด้วยโครเมียมยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับสวยงามรับกับสีรถนิดนึงนะ แล้วก็มือจับตัวนี้มือเปิดนะทั้งสี่บานแล้วก็จะเป็นโครเมียมนะฮะทั้งสี่บานเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้ายางกับล้อแม็กเจ้า Toyota Camry Hybrid สองจุดห้า คันนี้นะฮะปี สองพันสิบสาม หน้ายางนี้ก็เหมือนเดิมฮะ standard จากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเงิน นะครับ แบบสีแบบ สีแบบ hyper สวยมากเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะฮะขอบ สิบเจ็ด ยางที่ให้มาก็เป็น สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า ขอบ สิบเจ็ด อันนี้ยางยังใหม่ๆเลยนะ ทั้ง สี่ เส้นเลยนะ เป็นของอ่า Bridgestone นะครับผมนะ ใหม่กิ๊กเลยนะฮะ ดอกยางยังเต็มๆเลยนะครับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายเจ้า Toyota Camry กันเลยแล้วกันนะฮะ ว่าตัวเนี้ยด้านท้ายตัวนี้ที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยมันจะกว้างขวางขนาดไหนนะ ตัวนี้ก็ Toyota Camry ปี สองพันสิบสามคันนี้นะกุญแจก็จะเป็นแบบ Smart Keyless นะอันนี้นะ สามารถฝาท้ายนั่นเปิดด้วยรีโมทได้เลยนะครับ อ่ากดรีโมทได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะ ไฟตัวนี้ก็ตามเดิมฮะตามสไตล์ของเจ้าโตโยต้าเขาก็ออกแบบมาสวยงามมาก ตัวนี้เป็นสีแดงนะฮะ ตัวนี้ก็ จะเป็นแบบไฟสีขาวก็จะเป็นแบบไฟแบบ แอล อี ดี หมดแล้วนะฮะ ก็มีสัญลักษณ์ Camry Camry ตรงนี้นะครับ โลโก้ด้านหลังก็จะมีบ่งบอกของไฮบริดอยู่แล้วก็เป็นโตโยต้าแล้วก็มีสีฟ้าๆนิดนึงนะฮะ ฝาท้ายตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมยาวมาเลยนะครับ สวยงามมากใส่กับสีรถนะฮะนี่นะไฮบริดเป็นสัญลักษณ์บอกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์อ่าสี่จุดเลยนะฮะเซ็นเซอร์อันนี้นะ original จากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็มีไฟทับทิมให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันเลย อ่าภายในนะครับอ๋อขอบคุณเจ้าของเดิมมากเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบอ่า ตัวถาดรอง ถาดรองอ่าเป็นพลาสติกนะเจ้าของก็ให้มาด้วยนะครับ สวยงามอยู่เลยนะผมขออนุญาตออกไปนิดนึงนะเดี๋ยวดูภายในกันเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะอ๋อสวยงามเลยนะ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือก็อยู่ครบนะครับโฟมตัว ยางอะไหล่นะฮะทั้งล้อแม็ก นะยางนี้เป็นเป็นล้อแม็กนะยางอะไหล่ก็จะเป็นล้อแม็กเดิมเลยนะ original จากโรงงานเลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยเรื่องอุบัติเหตุนะครับ กว้างขวางผมว่ากว้างดีนะ อันเนี้ย ใส่ผมว่า ถ้ากระเป๋าเดินทางใบใหญ่ก็ยังใส่ได้นะสองใบสบายๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าตัวเนี้ย ด้านท้ายตัวเนี้ยมีเรื่องอุบัติเหตุชนหนักไหมครับผมเปิดฝาท้ายมาแล้วนะอันนี้เดิมๆแล้วนะครับตะเข็บเดิมๆผิวแห้งๆบางๆเลยนะครับอ่ามีจะมีเม็ดอาร์ตอยู่ตรงนี้นะผมยกรูปคมๆบางๆเลยนะครับ แล้วก็ร่องข้างในก็ยังสวยงามผิวแห้งๆบางๆเลยนะครับ ไม่มีการโป๊ไม่มีการทำสีเลยนะฮะด้านนี้นะครับ ผิวแห้งบางรอยเม็ดอาร์ตอยู่ครบนี่ฮะตากล้องซูมชัดๆให้ลูกค้าเห็นชัดๆเลยนะลูกค้าสบายใจนะซื้อคันนี้ไปแล้วไม่ต้องผิดหวังนะ อ่ารถมือเดียวด้วยนะครับอ่ะฝาท้าย ดูตะเข็บเลยฮะตรงแนวไม่มีการซีลใหม่นะครับอ่าเดิมๆนะฮะอ่าเนี่ยเล็บจิกเนี่ยยังติดเลยนะครับ ด้านในและฝาท้ายนะเดิมๆนะครับไม่มีริ้วรอยในเรื่องการโป๊ทำสีนะตะเข็บตอนนี้เดิมหมดเลยนะครับโอเคครับผม ครับผมเมื่อกี้เราดู ด้านข้างแล้วด้านท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านฝั่งคนขับนิดนึงนะประตูฝั่งคนขับแล้วประตูฝั่งคนนั่งนะฮะว่าตอนนี้คันนี้จะมีเรื่องอุบัติเหตุ ชนด้านนี้มาไหมมีเรื่องพลิกคว่ำด้านนี้ไหมฮะโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดึงลูกยางนิดนึงจะเหนียวนิดนึงนะ รถปีสิบสามรถ เจ็ดแปด ปีแล้วโอ้โหยังเหนียวเลยผมว่าไม่เคยแกะทำสีเลยอันนี้อ่าเดิมๆเลยนะครับตั้งแต่ข้างล่างเลยตากล้องซูมเลยครับชัดๆเห็นไหมฮะรอยเมคอาร์ตเอานิ้วรูปเนี่ยมีความคมอยู่เลยนะครับ ความคมผิวแห้งๆบางๆอ่ะเดิมๆอ่ะผมดึงให้ถึงข้างล่างเลยนะครับเนี่ยผิวแห้งบางๆเดิมหมดเลยนะครับอ่าสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับผิวแห้งบางๆนะฮะอันนี้ไม่มีการแกะไม่มีการเปลี่ยนหัวน็อตประตูเนี่ยเดิมๆนะ original จากโรงงานนะไม่มีการขันไม่มีการเปลี่ยนเลยนะครับผิวแห้งๆบางๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูด้านฝั่งคนขับไปแล้วนะครับ อ่าโอเค ขออนุญาตดึงลูกยางนิดนึงเหนียวนิดนึง เหนียวมากเลย รถคันนี้ไม่เคยแกะทำสีเลยนะผมว่านะ เจ้าของเดิมมัน รักษาดีมากเลยนะอันนี้ให้ดูเลยฮะรอยเมคอาร์ตสวยๆอันนี้รูปผมบางๆมันจะมีความสวยนะครับ นะ ผิวแห้งๆบางๆอ่านี่เลยถึงนี่เลยอ่าให้ดูชัดๆเลยนะครับถึงด้านล่างเลยนะครับผมโอเคครับ โอเคครับเมื่อกี้เราดูด้านข้างด้านท้ายแล้ว แล้วก็ฝั่ง ประตูฝั่งคนขับคนนั่งแล้วฮะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องคันนี้หนึ่งฮะว่าคันนี้มีเรื่องอุบัติเหตุชนหนัก มาไหมครับไม่ว่าจะเป็นบังโคลนหน้าซ้ายบังโคลนหน้าขวาฝากระโปรงคานหน้านะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดฝากระโปรงกันเลยนะครับนี่นะครับฝากระโปรงเดิมๆนะฮะโอ้โหโช้คเดิมๆยังแน่นๆเลยนะครับ เจ้าของนี่ น่าจะไม่ได้แกะเลยนะอันนี้นะโอเคครับอันดับแรกนะตัวนี้นะสติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยนะครับผมอ่ะเรียบร้อยเลยนะครับ มีสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะอันนี้นะฮะสติ๊กใสๆอ่าตามสไตล์ Camry เลยนะใสๆมันจะมีสองฝั่งเลยนะครับ ยังอยู่เดิมๆเลยนะครับผิวแห้งๆบางๆเลยนะครับอ่ะฝากระโปรงแท้ๆไม่มีการเปลี่ยนก็จะมีโลโก้ของเจ้าโตโยต้าติดตรงนี้เลยนะครับอ่าเดิมๆเลยอ่ะเราดูกันแล้วเราก็ดูตะเข็บกันเลย ตะเข็บฝากระโปรงนะฮะอันนี้เดิมๆเลยนะครับตรงแนวเลย นะครับผิวแห้งๆบางๆไม่มีเรื่องอุบัติเหตุนะครับกันความร้อนเดิมๆจากโรงงานนะเนี่ยนิ้วรูปนะจะมีความคม รถสวยๆดูง่ายฮะนิ้วรูปจะมีความคมหมดเลยฝากระโปรงเนี่ยตะเข็บตรงแนวไม่มีการซีไม่มีการทำใหม่เลยนะฮะไม่มีการเปลี่ยนฝาด้วยโอเคนะครับหัวน็อตนี่ให้ดูเลยนะเดิมๆนะครับไม่มีการแกะทั้งล่างทั้งบนเลยนะครับซอกซับในเดิมๆนะครับผมบังโคลนด้านซ้าย ผิวแห้งๆบางๆติดป้องๆอันนี้คล้ายๆเหมือนแตงโมเลยพี่นะไม่มีการโป๊ไม่มีการซีน้ำใหม่นะครับ ตัวต้นคานหน้าตัวนี้ก็จะมีพลาสติก คลุมอยู่นะ พลาสติกคลุมอยู่ก็คานหน้าก็ยังสวยงามเนี่ยนะยังสวยงามอยู่นะครับ สวยงามอยู่แบตเตอรี่นะรอย คิว ซี อ่า original จากโรงงานหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับผมนะระบบเบรกก็จะเป็น เอ บี เอส สี่ล้อดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่นะฮะเป็นแบตเตอรี่ตัวอ่าตัวไฮบริดของเขาเลยนะเพราะตัวเนี้ยมันมีเครื่องเบนซิน แรงม้าก็จะให้ถึงประมาณ สองร้อยห้า แรงม้าเลย นะครับ มันผสมผสานระหว่างเบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะตัวนี้นะ สำหรับท่านที่ใช้ในเมืองผมว่านะประหยัดดีมากเลย แล้วก็ผมบอกนิดนึงว่าแบตเตอรี่ตัวเนี้ยตัวใหญ่ตัวเนี้ยเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเปลี่ยนมาแล้ว เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะของคุณนะซื้อไปนะใช้ยาวๆไปเลยฮะสิบกว่าปีนี้สบายๆเลยนะครับโอเคครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารเจ้า TOYOTA CAMRY ปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองจุดห้า Hybrid ตัวนี้นะครับผมว่า ห้องภายในเขาตกแต่งอะไรมาสวยงามมากนะครับผมอันดับแรกเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปนั่งข้างในเลยนะครับอ่าขออนุญาตปิดประตูนิดนึงนะฮะ โอ้ผมว่านะผมนี่สูงประมาณเกือบร้อยแปดสิบนะผมว่านั่งสบายเลยนะ อ่านั่งสบายมากเลยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับทั้งฝั่งคนนั่ง แล้วก็ฝั่งคนขับนะฝั่งคนขับก็ปรับได้แปดทิศทางนะฮะเป็นไฟฟ้านะครับผมอ่ะตัวนี้ขออนุญาตสตาร์ทนิดนึงนะ ตัวนี้เป็นอ่าไฮบริดนะครับเป็น อ่ารุ่นใหม่ๆแล้วปุ่มสตาร์ทก็จะเป็นอ่าเป็น push start นะฮะตัวนี้เป็น push start นะผมสตาร์ทแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้กุญแจก็จะเป็นแบบเอา smart keyless นะฮะ มีอ่าให้ลูกค้าสองชุดเลยนะครับ ครบเรียบร้อยเลยนะฮะกุญแจนะครับ อันดับแรกตัวนี้อ่าอ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องแอร์เลยนะกันนะฮะแอร์ตัวนี้ก็จะเป็นแบบแอร์ auto นะฮะแอร์ auto นะมีโหมดนะปรับอุณหภูมิมาด้านซ้ายใช้หมุนตรงนี้นะครับปรับตรงด้านขวาตรงนี้นะฮะเป็นแอร์แบบอ๋อแอร์ดิจิตอลนะครับผมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีอ่าตัวนี้นะปรับแอร์ตรงเบาะด้านหลังด้านด้านด้านหลังด้วยนะครับมีปรับแอร์ด้วยตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม ม่านไฟฟ้านะครับนะสำหรับตัวนี้เครื่องเล่นก็จะเป็น ซี ดี นะครับ ซี ดี นะครับเล่มอ่าแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปุ่ม H ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะตัวนี้อยู่ตรงนี้เลยนะครับสามารถเล่นตรงนี้ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ที่ชาร์จแบตเตอรี่ได้นะฮะสิบสองโวลต์นะฮะ ด้านนี้เลยนะครับส่วนตัว พวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นแบบ multifunction นะฮะ multifunction ก็ สามารถ ปรับเปลี่ยนช่องเครื่องเสียงนะฮะ ลดเบาเสียงเพิ่มเสียงได้นะครับก็จะเป็นโหมดตรงนี้เป็นโหมดเรื่องแอร์นะครับผมนะตัวนี้นะกระจกก็จะเป็นแบบพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเลยนะครับตัวนี้นะพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ อ่าส่วนฝั่งฝั่งตรงนี้ฝั่งประตูตรงนี้ก็จะตกแต่งมาเนี่ยมีลายไม้ด้วยนะฮะแล้วก็ มี central lock ด้วยนะครับ auto ตัวนี้ก็จะเป็น auto ทั้งสี่บานเลยนะครับอ่า TOYOTA Camry อย่างนี้ประตูเอ่อกระจกตรงนี้ฝั่งสี่บานนะเป็น auto นะถูกฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น memory memory เกี่ยวกับเรื่องปรับเบาะนะปรับเบาะนะฝั่งคนขับนะครับมี memory เรียบร้อยเลยนะครับ ส่วนตัวนี้อ่าก็มีลายไม้นะตัวนี้ลายไม้ออกสีน้ำตาลสวยงามมากเลยนะคอนโซลก็จะเป็นสีดำอ่าคอนโซลสีดำนะครับตัดกับลายไม้ตัวนี้ตัวนี้ก็สีดำตัดกับตัวนี้ก็จะเป็นสีสีเบจอ่าเขาเรียกสีเบจนะก็สีครีมนี่เองนะครับผมนะโอเคแล้วก็ตัวนี้เบาะก็เป็นเดิมๆเบาะหนังแท้นะจากโรงงานเลยตัวนี้ก็จะมีรูระบายความร้อนให้ด้วยนะครับแบบหนังแท้เลยแล้วตรงนี้ก็ด้านเบาะด้านนี้อ่ามี memory ปรับเบาะตรงฝั่งคนนั่งนะตรงนี้นะครับมันจะเป็น อ่ากับเบาะนะสองจุดเลยนะครับ ก็ตัวนี้ไฟก็จะเป็นแบบไฟแสงจันทร์สองจุดนะฮะมีกล่องใส่แว่นให้ลูกค้าด้วยนะครับกระจกมอง บังแดดตัวนี้ก็จะเป็นแบบอ่าเลื่อนนะมีกระจกนะมีไฟให้ด้วยนะครับทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคน ขับนะมีหมดเลยนะครับ ในเรื่องความปลอดภัยโตโยต้าเขาไม่น้อยหน้าค่ายอื่นอยู่แล้วตัวนี้นะความปลอดภัยนะก็คือเรื่อง แอร์แบ็กนั่นเองนะฮะ แอร์แบ็กของเราตัวนี้ก็จะให้มาทั้งหมดเป็นพวงมาลัยหนึ่งลูกนะตรงนี้หนึ่งลูกส่วนตั้งเบาะคนขับตรงนี้ข้างๆอีกหนึ่งใบนะ ฝั่งคนนั่งตรงนี้อีกหนึ่งใบ อ่าเข้ามาก็เอาไปสี่ใบเลยไม่ต้องกลัวนะสบายเลย สี่ใบนะผ้าหลังคงหลังคานี่ใหม่ๆเลย โอเครถคันนี้ผมบอกก่อน รถปีสองพันสิบสาม นะรถมือเดียวไมล์แท้เลย ลูกค้าเนี่ยเป็นรถบ้านไม่ใช่แบบรถรถประมูลหรือรถเช่านะอันนี้เป็นรถบ้านเลยนะครับบอกนิดนึงนะเป็นรถบ้านแล้วก็ เลขไมล์ปัจจุบัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กว่าโลเท่านั้น รถสวยเดิมไมล์เดียวมือเดียวไมล์แท้เข้าศูนย์ตลอดรถรับประกันบอดี้ไม่มีเรื่องอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำเลยนะครับคันนี้นะฮะใครได้ไปผมว่านะโชคดีมากเลยอ่าแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำมันแพงผมว่านะก็ตอบโจทย์กับลูกค้านิดนึงเกี่ยวกับเรื่องการประหยัดเชื้อเพลิงนะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นไฮบริดซึ่งมันเป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้าผสมผสานกับน้ำมันนะฮะนะใช้ในเมืองเนี่ยผมว่าประหยัดสุดๆเลยนะครับ โอเคครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปเรื่องราคาเจ้า TOYOTA CAMRY HYBRID ปี สองพันสิบสาม สองจุดห้า คันนี้นะฮะว่าราคาตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษเราเหลือเท่าไหร่แล้วนะครับปกติเราขาย ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท รถมือเดียวไมล์แท้นะฮะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน วันนี้เราไม่ขายแล้วครับสนใจลูกค้าที่เป็นแฟนเพจเราดูทาง YouTube ทาง Facebook นะเราลดราคาพิเศษไปเลยเหลือ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นท่านใดสนใจอยากได้เป็นเจ้าของนะเรียนเชิญนะครับอยากอยากมาดูรถด้วยตัวเองนะเรียนเชิญได้เลยนะที่ ที เค Good Car นะฮะและเราก็ติดอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะหาไม่ยากเลยนะครับหรืออท่านดูรีวิวคันนี้อยู่สนใจอยากจะจัดไฟแนนซ์นะฮะท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดส่งเอกสารมาให้เราตรวจสอบกันนะฮะเรื่องผ่านแล้ว เราก็บริการรถคันนี้ไปส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับนะฮะโอเคสำหรับผมวันนี้นะฮะจี๊ดนะต้องขอลาคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะนำรถสวยๆโปรโมชั่นของแถมให้ลูกค้าอีกนะครับสำหรับวันนี้ผมจี๊ดนะฮะต้องขอลาคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม